ผมจำไม่ได้เหรอ ผมต้องจำทุกคนได้จริงๆเหรอ เอาจริงคนที่ผ่านมาในชีวิตคุณทุกคนคุณจำได้จริงๆเหรอ แล้วเนี่ยทุกวันนี้แม่งหน้าเหลือครึ่งเดียวด้วย ล่าสุด เจอกันเปลี่ยนสีผมนึกออกไหมถอดแมสเดินเข้ามาหาเราหยิบแมสใส่ปั๊บถอดแมสเดินเข้ามาหา จำหนูได้หรือเปล่า เรานึกเลย ผมสีนี้เนี่ย
เออ
ใครบ้างนะนึกเคยเจอที่ไหนนะ
อ่าฮะ
นึกไม่ออก เขาเลยเปิดรูปนี่ไงหนูเคยเจอพี่ที่งานนี้ ในรูปผมสั้นตัวจริงผมยาวในรูปผมน้ำตาลตอนนี้ผมดำ ในรูปเห็นครึ่งหน้าตัวจริงเห็นเต็มหน้าแล้ว ผมน่าจะสงสัยว่าอันไหนคือความจริงกันนะ อันไหนคือความจริงจริงๆหรืออันไหนคือความจริงที่น้องอยากให้เราจำ ซับซ้อนฮะ เคยเจอที่ภูเก็ตใช่ไหมเราเคยเจอที่งานไหน อ้าวไม่คุยกับกูแล้ว
ปล่อยจอยเฉย
เคยเจอที่งานไหนเคยเจอที่งานไหน เดี๋ยวเราต้องให้เพื่อนกระซิบด้วยเหรอว่าเจองานไหนสรุปเธอก็จำฉันไม่ได้จ้า เธอต้องให้เพื่อนกระซิบอยู่เลยมึงโอท็อปไงอีโง่ไม่รู้เหรอ
หาย มึงใส่ใจเขา
ผมได้ยินว่าเพื่อนพูดแรงกว่านั้น อ๋อสนิทกันสนิทกันไม่คิดมาก แล้วมันถามเราจำได้หรือเปล่า
เออ
กลับกันพอถามกับงานไหนว่ามึง